สวัสดีครับเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ พามาดูแปลงนาข้าวที่ได้หว่านเอาไว้ครับ นะครับ ส่วนแปลงข้างๆ ของน้องชายเป็นนาดำครับ ต้นข้าวก็จะสูงกว่ากัน อยู่คนละฝั่งคันนา คันแทนานะครับ ของผมนี่ข้าวก็สั้นหน่อย เพราะว่าตัดไปรอบหนึ่ง ข้าวก็ค่อนข้างที่จะงามนะครับ แต่จุดไฮไลท์ที่จะพามาดูวันนี้ก็คือผักก้านจอง คือผมมีแผนที่จะแบ่งที่นาออกมาสักประมาณสัก 1 ไร่นะครับ ว่าจะมาปลูกผักก้านจอง วันนี้ก็เลยจะมาพามาเก็บผักก้านจองนะครับ ที่แบ่งไว้เป็นประมาณสักเนื้อที่ประมาณสักครึ่งงานนี่จะได้ เพื่อที่จะเอาไปขายตลาดนัดลองดูครับ ว่าจะขายได้ไหม